เอาละค่ะ มาเจาะลึกกันวันนี้เราจะคุยกันเรื่องสินค้า OTOP ของไทยค่ะ
ครับผม
ซึ่งเป็นหัวข้อที่เอ่อมีผู้ฟังท่านหนึ่งส่งคำถามเข้ามาได้น่าสนใจมากเลยนะคะว่าทำไมสินค้าบางอย่างถึงประสบความสำเร็จมากขายดีเป็นทน้ำเททาเลย
อืม
ในขณะที่อีกหลายอย่างที่ดูแล้วมีศักยภาพมาก ๆ กลับยังคงเอ่อเจอกับความท้าทายโดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลแบบนี้ค่ะ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ แล้วเราก็มีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ สอง ชุดเลย มาประกอบร่างหาคำตอบกัน
ดีเลยค่ะ
ชุดแรกนะครับ เป็นวิทยานิพนธ์เชิงวิชาการเลย จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
โห มาสายวิชาการเลยนะคะ
ใช่ครับ ในหัวข้อ ปัจจัยที่มีผลต่อความสามารถในการแข่งขันด้านการตลาดดิจิทัลของผู้ประกอบการ OTOP ก็จะให้ภาพรวมเชิงโครงสร้าง เชิงทฤษฎีที่แข็งแรงมากครับ
เหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยนะคะ แล้วอีกชุดนี่สิคะ น่าสนใจไม่แพ้กัน มาจากแอปพลิเคชัน Lemon แปด
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนเสียงสะท้อนจากตลาดจริง ๆ เลย มีทั้งรีวิวสินค้าจากคนที่ใช้จริง การแนะนำร้านค้าไปจนถึง การวิเคราะห์ปัญหาในมุมของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ๆ ถือว่าเป็นการเอาโลกทฤษฎีมาเจอกับโลกปฏิบัติที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจความท้าทายที่ผู้ประกอบการ OTOP ต้องเผชิญ แล้วก็กลั่นออกมาให้เห็นว่าปัจจัยอะไรโดยเฉพาะด้านการตลาดดิจิทัล ที่จะเป็นตัวตัดสินเลยว่า ใครจะรอด ใครจะรุ่งในโลกยุคใหม่นี้ครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงปัญหาแล้วก็ทางออกนะคะ ดิฉันว่าเรามาปูพื้นกันนิดนึงก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
คำว่า OTOP หรือ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์เนี่ย จริง ๆ แล้วปรัชญาเบื้องหลังของมันคืออะไรคะ มันเป็นมากกว่าแค่แบรนด์สินค้าที่ภาครัฐตั้งขึ้นมาเฉย ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ จริง ๆ แนวคิดนี้มีมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะครับ
โอ้ นานมากแล้วนะคะ
นานมากครับ คือเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากโครงการ One Village One Product หรือ OVOP ของญี่ปุ่น
อ๋อ มาจากญี่ปุ่นนี่เอง
ใช่ครับ หัวใจของมันเลยก็คือการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ มาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชน ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ซึ่งมันมีแนวคิดหลักๆ ที่เป็นเหมือนเสาสามต้นค้ำอยู่ครับ
เสาสามต้นมีอะไรบ้างคะ
ต้นแรกเลยนะครับคือ ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล หรือที่เขาเรียกว่า local yet global
Local yet global คือเอาของท้องถิ่นไปสู่ระดับโลก
ใช่ครับนำเอกลักษณ์ท้องถิ่นมาพัฒนาให้คนทั้งโลกยอมรับได้ สอง ก็คือ พึ่งตนเองและคิดอย่างสร้างสรรค์ self reliance creativity
อืม คือส่งเสริมให้ชุมชนใช้ศักยภาพของตัวเองไม่ใช่รอการช่วยเหลืออย่างเดียว
ถูกต้องครับ และต้นที่ สาม สุดท้ายคือ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือ Human Resource Development ก็คือการสร้างคนให้มีทักษะ มีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับ
ฟังดูเป็นหลักการที่ยุ่งใหญ่มากเลยนะคะ โดยเฉพาะข้อแรกที่ว่า local yet global นี่ มันเหมือนเป็นเป้าหมายสูงสุดเลย คือไม่ใช่แค่ขายคนในพื้นที่หรือคนไทยด้วยกัน แต่ต้องทำให้ของจากหมู่บ้านเราไปอยู่บน shelf ที่ต่างประเทศได้
ใช่ครับ
มันท้าทายมากเลยนะ
ท้าทายมากครับ และนั่นคือวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของโครงการนี้เลย ซึ่งพอทำมา ยี่สิบ กว่าปี โครงการก็ขยายตัวใหญ่มากนะครับ จากข้อมูลในงานวิจัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มีผู้ผลิตและผู้ประกอบการ OTOP ทั่วประเทศเกือบ หนึ่งแสน รายเลยทีเดียว
โอ้โห เกือบแสนราย เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ ตัวเลขเป๊ะๆคือ เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบหก ราย โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวนมากที่สุดเลยครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด
อือหือ
แต่ต้องบอกก่อนว่างานวิจัยชิ้นนี้ เขาจะโฟกัสไปที่กลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเป็นหลักครับ เพื่อให้เห็นภาพการแข่งขันในตลาดเมืองที่มันเข้มข้นขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดว่ามีเป็นแสนราย แต่ภาพที่เราเห็นในตลาดจริง ๆ อาจจะรู้จักอยู่ไม่กี่แบรนด์ ทีนี้เรามาถึงแก่นของเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ทั้งสองแหล่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือโพสต์ในโซเชียลมีเดียต่างก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลยว่า แม้โครงการจะใหญ่มาก แต่ผู้ประกอบการจำนวนมากยังไปไม่ถึงฝัน ใน Lemon แปด มีโพสต์หนึ่งใช้คำว่า ยอดขายตกต่ำและขาดความนิยมเลยนะคะ
อืม
โอเคค่ะ ฟังดูเหมือนมีปัญหาหลายจุดเลย ทั้ง packaging ทั้งราคา แต่ถ้าให้เจาะลงไปที่แก่นจริง ๆ ของปัญหาเลย อะไรคือจุดตายที่ทำให้สินค้าดีๆหลายตัวไปไม่รอดคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันมีอาการหลายอย่าง แต่ถ้าจะให้วินิจฉัยโรคจริง ๆ เลยนะ งานวิจัยระบุชัดเจนเลยครับว่า ปัญหาหลักคือการเน้นการผลิตมากกว่าการทำการตลาดเชิงรุกครับ
อ๋อ
ซึ่งมันสอดคล้องกับสิ่งที่เห็นใน Lemon แปด อย่างไม่น่าเชื่อเลย คือเรามีของดีอยู่ในมือ แต่เราตะโกนบอกโลกว่าของฉันดีเนี่ยไม่เก่งพอ หรือบางทีก็ไม่ได้ตะโกนเลยด้วยซ้ำ
อ่า ภาพชัดเลยค่ะ คือเป็นช่างฝีมือแต่ไม่ใช่นักขาย
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งพอแกะดูรายละเอียด มันก็มีจุดอ่อนสำคัญสำคัญที่ตามมาเป็นพรวนเลย ข้อแรกที่ชัดมากคือ การขาดเอกลักษณ์และความแตกต่าง สินค้าหลายอย่างในหมวดเดียวกัน พอวางเรียงกันแล้ว
มันดูคล้ายๆกันไปหมด
ใช่ครับทำให้ไม่โดดเด่นไม่น่าจดจำ
เรื่องบรรจุภัณฑ์ก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยมากเลยนะคะ ใน Lemon แปด นี่คือแทบจะเป็นหัวข้อหลักเลย
ใช่เลยครับ งานวิจัยใช้คำค่อนข้างวิชาการว่า หีบห่อไม่สวยงามและทันสมัย
<laughs> แต่ในความเป็นจริงคือ มันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อมหาศาลจริง ๆ ในยุคที่คนซื้อของด้วยตา แล้ว packaging คือเซลส์แมนเงียบที่ยืนอยู่บน shelf
จริงค่ะ
นอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องการตั้งราคาไม่สอดคล้องกับต้นทุน คือบางทีตั้งราคาตามความรู้สึก ไม่ได้คำนวณต้นทุนแฝงต่าง
ขายดีแต่ไม่มีกำไร
ๆ ใช่ค่ะ หรือขาดทุนด้วยซ้ำ และที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาคอขวดเลยคือ ช่องทางการจำหน่ายที่จำกัดครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะเรื่องช่องทางจำหน่ายนี่ เออดิฉันเจอกับตัวเองเลย
เหรอครับ เป็นยังไงครับ
เคยไปเที่ยวเชียงรายค่ะ
อืม
แล้วไปเจอไส้อั่วเจ้าหนึ่งในตลาดคือมันอร่อยมาก แบบอร่อยแบบแสงออกปากเลยนะคะ
ฮ่าฮะครับ
แต่พอกลับมากรุงเทพแล้ว อยากกินอีก หาซื้อไม่ได้เลยค่ะ หาที่ไหนก็ไม่ได้
อ่า
พยายามหาออนไลน์ก็ไม่เจอสุดท้าย ก็ลืมไปเลยเสียดายมากๆ นี่คือตัวอย่างของปัญหานี้เลยใช่ไหมคะ นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยครับ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ ยังคงพึ่งพางานแสดงสินค้าที่ภาครัฐจัดขึ้นเป็นครั้งคราว
อืม อย่างงาน OTOP ที่เมืองทอง
ใช่ครับ ซึ่งพอจบงานไปแล้วทุกอย่างก็จบตาม ผู้บริโภคที่ติดใจอยากซื้อซ้ำแบบคุณ ก็หาซื้อไม่ได้ เพราะมันไม่มีช่องทางจำหน่ายที่ต่อเนื่อง มันคือการสูญเสียโอกาสทางธุรกิจที่น่าเสียดายที่สุดเลยครับ
ใน Lemon แปดมีโพสต์หนึ่งที่ดิฉันว่าสะท้อนภาพนี้ได้เจ็บปวดมาก เขาเล่าว่าเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ จะเห็นสินค้าไทยวางขายเยอะมาก มีคนซื้อด้วยนะ
ครับ
แต่พอเขากลับมาเดินงาน OTOP ในไทย กลับรู้สึกว่าคนไทยด้วยกันเองซื้อสินค้าบ้านเกิดตัวเองน้อยลง มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าปัญหาการตลาดในประเทศนี่แหละ ที่ยังเข้าไม่ถึงผู้บริโภคยุคใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากครับ และมันนำเรามาสู่ทางออกที่สำคัญที่สุดในยุคนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
พอพูดถึงช่องทางที่จำกัดแบบนี้ ในหัวดิฉันก็คิดถึงเรื่องออนไลน์ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ข้อมูลล่าสุดบอกว่าคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด
สูงมากครับ
แต่การตลาดดิจิทัลมันก็กว้างมากเลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการ OTOP ที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีขนาดนั้น เขาควรจะเริ่มจากตรงไหนดีคะ
ใช่ครับคำว่าการตลาดดิจิทัลมันใหญ่ แต่ในงานวิจัยเขาได้จำแนกเครื่องมือที่สำคัญ และเข้าถึงง่ายสำหรับผู้ประกอบการ OTOP ไว้อย่างน่าสนใจเลย อย่างแรกที่นิยมที่สุดก็คือ การตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย
อันนี้แน่นอนเลย
แน่นอนว่าต้องมี Facebook Page ไว้ให้ข้อมูลสินค้าโปรโมชั่นต่างๆ หรือใช้ Instagram สร้างภาพลักษณ์แบรนด์ให้ดูสวยงามน่าเชื่อถือ แล้วอาจจะใช้ ไลน์ โอ เอ เพื่อพูดคุยกับลูกค้าโดยตรงและปิดการขาย
อ๋อ เหมือนที่เราเห็นใน Lemon แปด เลย ที่มีการโปรโมทไลฟ์สดขายสินค้า OTOP ผ่านช่องแกมบุม Live Channel ของคุณแก้มบุ๋ม อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการใช้โซเชียลมีเดียเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือการใช้โซเชียลมีเดียในระดับที่ Advanced ขึ้นไปอีก คือไปร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์
ใช่ค่ะ
นอกจากโซเชียลมีเดียแล้ว งานวิจัยยังพูดถึงการตลาดผ่านเว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซสำหรับขายสินค้าโดยตรง
อันนี้ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องหาซื้อซ้ำไม่ได้ที่ดิฉันเจอมา
ใช่เลยครับ ตรงจุดเลยครับ ยังมีการตลาดเชิงเนื้อหา หรือ Content Marketing คือการสร้างคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ เช่น เล่าเรื่องราวที่มาของผลิตภัณฑ์
ทำให้คนผูกพันกับแบรนด์มากขึ้น
ถูกต้องครับ และสุดท้ายคือ เอส อี โอ หรือ Search Engine Optimization ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าค้นหาสินค้าเราเจอบน Google เป็นอันดับแรก
ฟังดูดีเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันจะยากขนาดไหนคะ การทำ เอส อี โอ หรือ Content Marketing นี่ต้องใช้ทั้งความรู้และเวลาเยอะมากเลยนะ ผู้ประกอบการคนเดียวที่ต้องดูแลตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการแพ็คของ จะทำทั้งหมดนี้ไหวเหรอคะ
เป็นข้อกังวลที่จริงมากครับ และนี่คือความท้าทายที่แท้จริง แต่เราก็เริ่มเห็นตัวอย่างการปรับตัวเล็กๆ ที่ฉลาดมากๆ ในเลมอนเอดนะครับ
ยังไงคะ
มีผู้ประกอบการรายหนึ่งที่ทำผ้าปิดตา เขาใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยอย่างถุงซิปล็อก แล้วพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี กับ Facebook Page ของตัวเองลงไปบนถุงเลย
โห อันนี้ฉลาดมากเลยค่ะ แค่เปลี่ยนเป็นถุงซิปล็อก แล้วพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ลงไป มันเปลี่ยนของที่ดูธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องมือการตลาดได้ทันทีเลย
ใช่ครับ
คือมันสร้างช่องทางให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ง่ายที่สุดเลย ดิฉันนึกไม่ถึงเลยจริง ๆ
ครับ มันคือการเริ่มต้นที่ทำได้จริงและเห็นผลทันที เป็นการเชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติจริงที่ยอดเยี่ยมมาก และสิ่งที่น่าสนใจคือ งานวิจัยพบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่ทำแบบสอบถามเนี่ย เขาเชื่อมั่นว่าการสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ เป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการแข่งขัน
อืม
และเครื่องมือดิจิทัลที่เรียบง่ายแบบนี้แหละครับ คือวิธีที่เร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด ในการสื่อสารความแตกต่างนั้นออกไปสู่กลุ่มเป้าหมายในวงกว้าง
แสดงว่ามันเป็นสองเรื่องที่ต้องทำคู่กันไปเลย คือ ไม่ใช่แค่เรื่องการตลาดหรือการขายอย่างเดียว แต่ตัวผลิตภัณฑ์เองก็ต้องดีและแตกต่างด้วย ถึงจะไปรอดในระยะยาว การตลาดที่ดีก็ช่วยสินค้าที่ไม่ดีได้ไม่นานนัก
ถูกต้องที่สุดครับ งานวิจัยได้เน้นย้ำถึง สี่ องค์ประกอบหลักของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งผู้ประกอบการควรให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือนวัตกรรม innovation คือการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือปรับปรุงของเดิมให้น่าสนใจขึ้น สอง คือเทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในกระบวนการผลิต
เพื่อลดต้นทุนหรือเพิ่มประสิทธิภาพ
ใช่ครับ สาม คือความคิดสร้างสรรค์ creativity ซึ่งหมายถึงการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ สวยงามและดึงดูดสายตา
และสุดท้าย
สุดท้ายคือการสนับสนุนของภาครัฐ government support ที่ยังคงมีความสำคัญแต่ต้องถูกจุดมากขึ้น เช่นด้านเงินทุน การจัดอบรมให้ความรู้ และการช่วยเหลือด้านการออกแบบครับ
ใน Lemon แปด นี่เต็มไปด้วยตัวอย่างที่จับต้องได้ของทั้ง สี่ ข้อนี้เลยนะคะ มีการพูดถึงผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากจังหวัดบึงกาฬที่นำเสนอสินค้าใหม่ๆ
ครับ
หรือที่ดิฉันทึ่งมากๆ คือกระเป๋าป่านสอนนารายณ์ที่มีดีไซน์ทันสมัยมาก คือถ้าไม่บอกว่าเป็นสินค้า OTOP นะคะ ดิฉันนึกว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นจากต่างประเทศเลย
นั่นคือตัวอย่างของการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างมหาศาลเลยครับ
มันลบภาพกระเป๋าสานแบบเดิมๆไปหมดเลย หรือแม้แต่ของใช้ง่ายๆ อย่างตะกร้าสานพลาสติกจากมุกดาหาร ที่มีคนรีวิวว่าสวยงาม ทนทานมาก สีสันก็ทันสมัย
อืม
สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในเมืองได้แบบไม่เขินอาย นี่คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นภาพชัดและจับต้องได้จริง ๆ
และสิ่งเหล่านี้คือรากฐานของการสร้างความสามารถในการแข่งขันตามทฤษฎีของไมเคิลพอตเตอร์ที่เป็นนักคิดด้านกลยุทธ์คนสำคัญของโลกเลยครับ
อ๋อ ไมเคิลพอตเตอร์นี่คือปรมาจารย์ด้านกลยุทธ์ธุรกิจเลยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าธุรกิจจะชนะได้ต้องไม่ถูกก็ต้องแตกต่าง
ใช่เลยครับ
ซึ่งสำหรับ OTOP แล้ว การจะไปแข่งเรื่องราคาถูกกับโรงงานใหญ่ ๆ คงยาก ทางรอดเดียวก็คือต้องแตกต่าง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้ได้
ถูกต้องแม่นยำเลยครับ การมีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนามาอย่างดีตามหลักสี่ข้อที่เราคุยกันไป จะทำให้สามารถทำได้ทั้งสองเรื่อง คือทั้งสร้างความแตกต่าง differentiation จากคู่แข่ง และสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบในเอกลักษณ์ของเราได้ niche market ซึ่งเป็นหัวใจของการทำธุรกิจในยุคนี้เลย
เอาละค่ะ ฟังมาทั้งหมดนี้ดิฉันว่าภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะ จากการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งจากงานวิจัยและเสียงสะท้อนจากโลกโซเชียล เส้นทางของผู้ประกอบการ OTOP ดูเหมือนจะมีแผนที่ที่ชัดเจนขึ้น
ใช่ครับ เราสามารถสรุปเป็นแผนที่เดินทางเพื่อก้าวต่อไปได้เลย เริ่มจากจุดที่เราอยู่คือปัญหาดั้งเดิม
ก็คือการพึ่งพาช่องทางขายแบบเก่าๆ ที่รัฐจัดให้เป็นครั้งคราว
ใช่ครับ แล้วก็การที่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาผลิตของดี แต่ลืมทำการตลาด
ซึ่งทางออกก็ต้องเริ่มจากตัวสินค้าก่อนเลย ไม่ใช่ไปเริ่มที่การตลาด
ถูกต้องครับ ทางออกส่วนที่ หนึ่ง คือเรื่องตัวสินค้า ต้องเริ่มต้นจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีเอกลักษณ์ มีนวัตกรรม และมีบรรจุภัณฑ์ที่ดึงดูดใจ ซึ่งในงานวิจัยก็เรียกสิ่งนี้ว่า การสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์
อืม คือสร้างสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเราขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ พอมีของดีที่แตกต่างอยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลาต้องตะโกนบอกให้โลกรู้
ซึ่งก็คือทางออกส่วนที่สองคือการตลาด
ถูกต้องครับ ต้องใช้เครื่องมือการตลาดดิจิทัล เพื่อเข้าถึงลูกค้าโดยตรง และสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นการขายผ่านโซเชียลมีเดีย การไลฟ์สด การมีเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซของตัวเอง
หรือแม้แต่การทำเรื่องง่ายๆ อย่างการพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ลงบนแพคเกจจิ้งเพื่อสร้างสะพานให้ลูกค้าเดินกลับมาหาเราได้
ใช่เลยครับ
แล้วบทบาทของภาครัฐล่ะคะ ควรจะเป็นอย่างไรต่อไปในสมการนี้
จากข้อมูลทั้งหมดชี้ให้เห็นว่า ตัวขับเคลื่อนสำคัญอย่างการสนับสนุนจากภาครัฐ ยังคงจำเป็นมากครับ แต่ควรจะปรับเปลี่ยนบทบาท
ปรับยังไงคะ
จากการเน้นจัดงานอีเวนต์ใหญ่ ๆ ปีละไม่กี่ครั้ง มาเป็นการส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัล และการบริหารจัดการธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอย่างจริงจัง และทั่วถึงมากขึ้น เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้เครื่องมือดิจิทัลสร้างช่องทางของตัวเอง และยืนได้ด้วยตัวเองในระยะยาวครับ
วันนี้เราเจาะลึกกันตั้งแต่ข้อมูลในงานวิจัยไปจนถึงโพสต์รีวิวจริงใน Lemon แปด เลยนะคะ ข้อความสำคัญที่ที่ฉันจับได้คือ การเสริมพลัง ให้ผู้ประกอบการท้องถิ่น มีเครื่องมือและความรู้ที่จะแข่งขันในโลกยุคใหม่ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่ใช่การอุ้มหรือการช่วยเหลือแบบฉาบฉวย
ถูกต้องที่สุดครับ หัวใจสำคัญคือการสร้างความสามารถให้เขาพึ่งพาตนเองได้ หรือ self reliance ซึ่งก็คือหนึ่งในเสาหลักของ OTOP ตั้งแต่แรกเริ่มนั่นเอง
แต่ดิฉันมีเรื่องชวนคิดต่อนะคะ
ครับ
แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เน้นที่การขายผลิตภัณฑ์เป็นหลักเลย แต่เมื่อมองไปในอนาคตที่เทรนด์ของผู้บริโภคทั่วโลกกำลังเปลี่ยนไปสู่การให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ
น่าสนใจมากครับ
ดิฉันเลยอดคิดไม่ได้ว่า วิวัฒนาการขั้นต่อไปของ OTOP อาจจะไม่ใช่แค่ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์อีกต่อไป แต่อาจจะต้องเป็น หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ประสบการณ์หรือเปล่าคะ
อืม
เช่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในชุมชนนั้นๆ การจัดเวิร์กช็อปสอนทำกระเป๋าสานจากปราชญ์ชาวบ้าน หรือคอร์สสอนทำอาหารจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างความผูกพันและสร้างมูลค่าที่ยั่งยืนยิ่งกว่าการขายของเพียงอย่างเดียว เป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ